สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เชิญเพื่อนๆมาสนุกกับบิงโกสูตรคูณออนไลน์ของพวกเรากันนะคะ ท่องสูตรคูณแบบมันๆ คลิกให้ทัน บิงโกให้ไว เล่นง่าย ได้ความรู้ สนุกทุกวัย เชิญมาบิงโก กติกาการเล่นเกมบิงโกสูตรคูณออนไลน์ 1. นักเรียนพี่เลี้ยงส่งลิงก์หรือแจก QR Code ให้กับผู้เล่น เมื่อสแกน QR Code หรือคลิกเข้าไปลิงก์แล้ว จะปรากฏกระดานบิงโก ชุดที่ 1-6 ตามที่พี่เลี้ยงต้องการให้ผู้เล่นได้เล่น 2. นักเรียนพี่เลี้ยงเปิดแผ่นป้ายโจทย์การคูณที่แสดงบนจอโทรทัศน์ ถ้าในกระดานของผู้เล่นมีคำตอบให้ คลิกที่ตัวเลข ซึ่งจะปรากฏกากบาทสีเหลืองทับตัวเลขที่ผู้เล่นคลิกอีกครั้ง 3. การบิงโกของผู้เล่นจะต้องบิงโกตามภาพที่กำหนด โดยนักเรียนพี่เลี้ยงจะต้องชี้แจงกติกาการเล่นและเปิดแผ่นป้าย กติกาการบิงโกให้กับผู้เล่นทราบก่อนการเล่นทุกครั้ง QR Code สำหรับเข้าเล่นเกมบิงโกสูตรคูณออนไลน์ โดยมีทั้งหมด 6 ชุด ชุดที่ 1-3 สำหรับผู้เล่นที่ต้องการความง่าย ชุดที่ 4-6 สำหรับผู้เล่นที่ต้องการผ่านด่านยาก โดยผู้เล่นสามารถสแกน QR Code เข้าไปตามชุดที่ตนเองอยากเล่น หรือพี่เลี้ยงเป็นคนระบุ อย่าลืมเล่นเกมกับพวกเรานะคะ ขอบคุณที่เยี่ยมชมช่อง YouTube ของพวกเรานะคะ พวกเราโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องบิงโกสูตรคูณออนไลน์ขอสวัสดีค่ะ